ซื้อหนึ่งแถม ซื้อหนึ่งแถม นี่คือกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่จาก Aston ค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้เจ๋งมาก ๆ เพราะว่าเขาพัฒนามาจากกล้องติดรถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Aston เพราะฉะนั้นเนี่ยความเจ๋งของเขามีมาให้แบบจัดเต็ม ที่สำคัญดีไซน์สวยมาก ไม่เชื่อมาดูใกล้ ๆ เลยค่ะ ตัวนี้เขาให้ความบางมาก ๆ เลยค่ะ จุดที่หนาที่สุดของตัวกระจกเนี่ยหนาเพียงแค่ 9 มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วนน้ำหนักก็เบาสุด ๆ ค่ะ หนักเพียงแค่ 190 กรัมเท่านั้นค่ะทุกคน มันคือความเจ๋ง มันคือความคุ้มค่าดีไซน์สวยมาก ๆ และตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายมาก ๆ หน้าจออยู่ด้านซ้ายเลนขวาเหมาะกับถนนเมืองไทยมาก ๆ และหน้าจอเขาก็ให้มุมมองมาแบบจัดเต็ม หน้าจอกว้างถึง 3.7 นิ้วค่ะ ส่วนตัวเลนเนี่ยหรือว่ามุมมองเนี่ยเขาให้ความกว้างมาถึง 130 องศา มองเห็นถนนได้ถึง 4 เลนเลย มันคือความจัดเต็ม มันคือความคุ้มค่า มีระบบ WDR ปรับแสงสว่างอัตโนมัติ และดูความคมชัดของเขา ดูพี่จียอนของเราสิคะ นี่ สวยไหมคะ ชัดเจนมาก ส่วนตัวอักษรก็ชัดเจนสุดๆ มันคุ้มค่า มันเจ๋ง ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆ ไม่เชื่อมาดูนี่ค่ะ เขามีเมนูภาษาไทยค่ะ เห็นไหมคะ เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆ ผู้หญิงก็ใช้งานได้ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการติดตั้ง ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเขามีเทคโนโลยี ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ถ้าเกิดมีรถคันข้างหลังมาฟอร์จูเนอร์สาดแสงมาแบบเต็มที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะแสบตา เพราะว่าเขาสามารถตัดแสงให้อัตโนมัติ มันคือความเจ๋งความคุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ ตัวนี้เราไม่ได้มีมาให้เพียงแค่กล้องหน้าอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เรามีกล้องหลังมาให้อีกด้วย และกล้องหลังเนี่ยติดตั้งง่ายมากๆ เดี๋ยวบีมจะลองเปิดให้ดูติดตั้งให้ดูตรงนี้เลยค่ะ ว่าเขาสามารถติดตั้งได้ง่ายมากๆ ผู้หญิงก็สามารถติดตั้งได้อะนี่เป็นไง มาหรือยังคะ
มาแล้วครับ
มาหรือยังคะ ติดตั้งง่ายมากเพียงแค่เสียบแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้นอกจากจะได้ซื้อไปแล้ว ความคุ้มค่าของเขาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ รับประกันถึง 1 ปีเต็มจ้า วันนี้นอกจากคุณจะได้กล้องติดรถยนต์ตัวนี้ไปแล้วนะคะ คุณยังได้อีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้มาดูก่อนเลย กล้องหลังสายยาว 5 เมตรกันน้ำแบบจะเต็มที่สำคัญเรายังมีสายสีแดงเอาไว้ต่อกับกล้องถอยให้ เราแถมให้ฟรี สายชาร์จกับกล้องเราแถมให้ฟรี สายรัดกระจกเราแถมให้ฟรี ที่วางโทรศัพท์มือถือในรถเอาไว้ดู GPS เราแถมให้ฟรี และตัวนี้ที่บังแดดเราก็แถมให้ฟรี ความคุ้มค่าแบบนี้ปกติแล้วราคารวมของแถมอยู่ที่เกือบ 3,000 บาท แต่วันนี้บีมไม่ขาย ใครที่ดูคลิปนี้บีมขายเพียง 1,190 บาทเท่านั้นค่ะ ราคา 1,190 บาท บวกกับประกันฟรีอีก 1 ปีเต็มคุ้มค่าแบบนี้รอไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจใครที่อยากได้พิมพ์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะว่า 1190 ระบบจะดูดไปที่ช่องแชทแล้วหลังจากนั้นพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไม่ต้องรอแอดมินตอบค่ะ เพราะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย ใครสนใจพิมพ์มา ใครอยากได้พิมพ์มา ใครจะซื้อพิมพ์มา